ครูก็ไปแบบเหมือนจิ้นกับหลายคนนะ
อ๋อมันเป็นคอนเทนต์แล้วก็เหมือนคนรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องกันใช่เป็นเขาเขาก็เป็นน้องเราอะไรอย่างเงี้ยแหละ
หนูรัตน์นี่เป็น เป็นเพื่อนกัน อ่าแสดงว่ามีมีคนคุยเหรอ
ก็กำลังมีกำลังคุยอยู่ครับไม่พูดได้ไหมอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเขาชิ่งหนีแม่งกินแห้วอีก
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่เคยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับสำหรับคู่ของครูไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของฉายาคงยูเมืองไทยกับเน็ตไอดอลสาวชื่อดังอย่างหนูรัตน์ธิดาพรที่หลังจากมีข่าวเกี่ยวกับทั้งคู่ออกมาก็ได้มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆแต่ทั้งคู่ก็ไม่เคยออกมาเปิดเผยสถานะที่แท้จริงเลยแต่เมื่อไม่นานมานี้ชื่อของทั้งคู่ก็ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งหลังจากที่ทางด้านของครูไพบูลย์ได้มีการโพสต์รูปท้ายการคุกเข่าขอแต่งงานกับสาวสวยดีกรีนางงามเวทีดังอย่างปูเปี้ยวสุชานิกาจนทำให้ชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยกันไปว่าหรือนี่จะเป็นสาวคนใหม่ของครูไพบูลย์ก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานทางด้านของปูเปี้ยวก็ได้มีการออกมาโพสต์ว่าที่เห็นเป็นเพียงแค่การถ่าย เอ็ม วี เท่านั้นซึ่งหลังจากที่มีประเด็นนี้เกิดขึ้นชาวเน็ตหลายคนก็ได้มีการพูดถึงหนูรัตน์อีกครั้งจากที่ก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีกระแสเป็นคู่จิ้นกันพร้อมกับที่ทางหนูรัตน์ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางสตอรี่ ไอ จี ของตัวเองว่ากลับมาลุยเพลงโสดอยู่รู้ยังโสดแล้วเป็นกำลังใจให้ด้วยสู้ๆขอบคุณค่ะทำให้มีชาวเน็ตโยงไปถึงโพสต์ของครูไพบูลย์กับปูเปี้ยวกันเป็นจำนวนมากและหลังจากที่ทั้งคู่ไม่เคยออกมาเปิดเผยสถานะที่แท้จริงกันเลยล่าสุดทางด้านของครูไพบูลย์ก็ได้มีการมาออกรายการพอดแคสต์ของนิกกี้ณฉัตรพร้อมกับได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมากับเรื่องราวดราม่ามากมายอีกทั้งก็ยังได้พูดถึงเรื่องสถานะของเจ้าตัวกับหนูรัตน์โดยครูไพบูลย์ก็ได้พูดถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่าความจริงมันคือคอนเทนต์มีโปรเจกต์สปอนเซอร์มาอยากให้เรารีวิวเราเองก็อยากช่วยน้องเขาอยากมีบ้านพอผมไป collab ไปสร้างคอนเทนต์กับเขาเขาก็มีงานเรื่องจริงคือเราไม่เคยเดทกันเราเหมือนคนรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้องช่วยกันทำงานผมจะคุยกับผู้จัดการของเขาเป็นส่วนใหญ่ และนอกจากจะออกมาเปิดเผยสถานะของเจ้าตัวกับหนูรัตน์แล้วครูไพบูลย์ก็ยังได้มีการเปิดเผยอีกด้วยว่าตอนนี้กำลังคุยกับสาวคนใหม่อยู่แต่ไม่อยากพูดถึงเยอะเพราะกลัวจะแห้วอีกเป็นคนนอกวงการอายุยี่สิบนิดๆตอนนี้มีคนคุยจริงจังอยู่แค่คนเดียวคุยยังไม่ถึงเดือนเลยกับคนนี้ก็ว่าจะจริงจังถ้าเขาจริงใจเป็นฝ่ายหญิงที่ทักมาหาก่อนแล้วก็ได้คุยกันสักพักจึงนัดเจอกันเขามาถึงห้องเลยเพราะกลัวว่าถ้าไปข้างนอกอาจจะโดนถ่ายรูปให้เป็นข่าวได้ก็ได้มีการจับมือกอดและหอมกันบ้างแต่ยังไม่ได้มีอะไรเกินเลยเพราะตัวเองเป็นสุภาพบุรุษพอยอมรับว่าชอบเขามากเขาเป็นคนน่ารัก และจากเรื่องราวที่ครูไพบูลย์ได้ออกมาเปิดเผยทั้งเรื่องความสัมพันธ์ของเจ้าตัวกับหนูรัตน์กับเรื่องสาวคนใหม่ที่เจ้าตัวกำลังซุ่มคุยอยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อไปจะยังมีการรับงานคู่กับหนูรัตน์อีกหรือไม่แล้วกับสาวคนใหม่ความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ด้วยดีไหมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปละครับ